ตัวที่หนึ่งเลยคือโอเรนเนี่ยฉันได้รับการขอให้เขียนรายการเหล่านี้เนื่องจากคนที่มักจะทำเช่นนี้คือคนตายแล้วฉันจึงคิดว่าทำไมไม่ละอย่างไรก็ตามโอเรนโดยรวมอะสบายดีนะฉันสงสัยว่าชีวิตของเขาอะเขาจะเหมือนเดิมอีกไหมเหมือนกับคนอื่นๆสายตาของเขาแย่ลงเขาแทบจะหายใจไม่ออกขาดพลังงานที่จะทำสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำได้มาก่อนพิงกี้เลิกกับเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนเพราะเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ดวงตาของเธอมีปัญหาจากการติดเชื้อฉันรู้สึกแย่แทนผู้ชายคนนั้นอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่กับเราโอเรนน่าจะเป็นแฟนกับพิงกี้แต่ว่าเลิกกันแล้วนะเพราะว่าเหมือนโอเรนทำให้พิงกี้ติดเชื้อที่ตาสงสารโอเรนเหมือนกันที่โดนพิงกี้บอกเลิกอันนี้คือหลังจากเหตุการณ์ปรสิตจบแล้วนะทุกคนครับตัวที่สองคือเลดดี้เลดดี้อ่ะต้องตายอย่างแน่นอนหลังจากการติดเชื้อสิ้นสุดลงชายคนนี้มีรูปร่างที่ผิดรูปอย่างมากนะอย่างไรก็ตามมีโครงสร้างคล้ายกับพืชบางอย่างเติบโตขึ้นในศพของเขาจริงๆแล้วมันสวยงามทีเดียวแม้ว่าจะไม่มีใครชอบเขาเลยก็ตามพวกเรายังพยายามค้นหาโคลนของเลดดี้ที่เคยปรากฏตัวอยู่ทุกที่ที่ห้อยลงมาจากเพดานเราพบว่ามีบางส่วนเหี่ยวเฉาและบนพื้น